บอกมา
Challenge ของเรานะคะก็คือมีงบแค่ 500 บาทค่ะ
500 บาท
อยากได้อะไรบอกเนาะทีมงานบอกอยากได้อะไรบอกนะคะ
ว่ะแม่
มันคืออะไรอะก๋วยจั๊บคืออะไร
อร่อยมาก อร่อยมาก
Oh my god อยากได้ไม้ใหญ่อะอ๋ออันกลางอะ Oh my god Oh my god บอกก็ต้องเธอนะเธอให้ทุกทีแล้วมันควรจะ
อ่ะทุกคนไหวค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to WAII SHE VLOGS วันนี้นะคะเราก็ออกจากบ้านอีกแล้วจ้า ปกติอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านบ่อยเกินแล้วนะคะ วันนี้ก็ตัดสินใจที่จะออกมาต่อค่ะ ชุดนี้นะคะหวายก็ได้ใส่ชุดที่แอลลี่นะคะ Black Cobra เลือกให้นะคะ เป็นสไตลิสต์ให้ ใครยังไม่ดูเทปนั้นนะคะ กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ แต่วันนี้นะคะเราอยู่ที่เยาวราช มี guest มาด้วยนะจ๊ะ จะมาคนเดียวมันก็เหงานิดนึง อยากจะมีเพื่อนกินด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยชวนเชิญสาวสวยคุณมิลล่ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอบสุดท้ายที่มาเยาวราชเมื่อไหร่
จำไม่ได้แล้วอ่ะจำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห แสดงว่านานมาก
ไหนแล้วแกล่ะ
ดิฉันก็คือว่าตอนนั้นที่มาครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือร้องเพลงล้าวโลมาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง2คน1ใจจ้า
อืม เดินข้ามถนนที่มืดด้วยกัน
ปกติพวกเราอยู่ด้วยกันก็คือ activity ที่ชอบก็คือเสียงดัง activity ที่เราชอบก็คือการกินนะคะ
อ่ะ
วันนี้ก็เลยชวนมากินแต่ถ้าจะมากินเฉยๆอ่ะเราก็คือกินทุกอย่างเรียบเลยไงมีได้เราต้องมี
แต่ อ่ะ
challenge นิดนึ
โอเคคืออะไร
ง
คืออะไร บอกมา
challenge ของเรานะคะก็คือมีงบแค่ 500 บาทค่ะ
500 บาท
เราจะทำได้ปะ
กินร้านเดียวก็หมดแล้วค่ะ
จริงหมดจริงๆเริ่มที่ไหนดีคะที่แรก let's go จะร้องอะไร
เออไม่แย่งเขาร้องเหรอ
เดี๋ยวน้องเขาร้องพอซะขนาดนี้เดี๋ยวสรุปนี่ขึ้นไปทุกคนหนี
โว้ร้านนี้คนเยอะว่ะ
อุ้ยมิชลิน
คือร้านอะไรอ่ะ
ร้านมิชลิน
ร้านก๋วยจั๊บดังมากร้าน
ร้านก๋วยจั๊บ
เราต้องกินปะ
เฮ้ย ร้านนี้คนเยอะมากคืออะไรก่อนมีมิชลินด้วยทุกคน
เออ ก๋วยจั๊บมันคือเป็นอะไรหมูเหรอแม่
อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดิ มันคืออะไรอะก๋วยจั๊บคืออะไรนี่ดูมิชลิน 2019 2023 2020 นะคะ
สั่งยังไงอ่ะ
วันนี้งบเราเยอะมี 1 2 3 4 ที่สุด
รวยมากรวยมาก
อยากได้อะไรบอกเนาะทีมงานบอกอยากได้อะไรบอกนะคะเท่าไหร่คะขอบคุณค่ะ
100 เฮ้ยหอมมาก
น่ากินมากหอมหมอ ลุยเลยค่ะชิมซิ
ชิมก่อนนะ ชิมน้ำก่อนนะ
เฮ้ยแต่มันดูดีมากอะอร่อยปะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
Oh my god อยาก กินได้เลยอะ I can't
You wanna try the soup? You can try even the soup. อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ย เด้
มามีมามี มาชิมมาชิมให้ชิมอีกเสียง มาเบลฝากดูยังไม่ได้ทอน
แล้วทำไปแล้วทำไปแล้ว
อ๋อ
เป็นไง
อร่อยมาก อร่อยพริกไทย
อร่อยไหม
เออเออ
อ่ะเห็นไหมนี่ขนาดคนที่ไม่ชอบกินก๋วยจั๊บนะแสดงว่าอร่อย เย้ ทุกคนใครอยากมากินก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะคะต้องร้านนี้เลยอ้วนโภชนาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ second stop นะคะร้านกายร้านเก้านะคะปลาหมึกนะคะเขาบอกว่าร้านนี้ต้องมาเหมือนกันค่ะอร่อยมิล่าปกติกินปลาหมึกไหม
น่าทานมาก หอมมาก ใช่ ชอบกินไข่ปลาหมึกมาก
หอมไหม
เราไปดูกันดี
ต้องชิมแล้วค่ะป่ะ กินมันหอมมากอ่ะกินปลาหมึกหอมมากอยากได้ไม้ใหญ่อ่ะ
ไม้ใหญ่นั้นน่ะเหรอ อันที่เป็นทั้งตัวปะ
อ๋ออันกลางอ่ะ
โอ้
งั้นเอาไข่
ไข่หนึ่ง
สองไม้ไหมไข่สองไม้แล้วก็ไอ้ไม้ใหญ่ไม้หนึ่งแล้วก็ไม้กลางสักไม้หนึ่งโอเค
โอเคได้ ได้ได้
หอยทอดนายหม่องหรืออะไรประมาณนั้นอะ
โอ้ยมันบอกว่าปิดเอา
จริงปะเนี่ย
ว้าวร้านปลาหมึกแบบสุดยอด
แกมันคิวแบบ
เราต้องกินอะ
ต้องได้กินนะไม่งั้นไม่ได้กลับ
โอ้โหรู้ไหมร้านปลาหมึกเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
เมื่อกี้เหรอ
580
ฮัลโหล
หมดแล้วค่ะจบรายการ
จบคลิปค่ะ
4 ไม้ป่ะเราสั่งไป4 ไม้
อ๋อสี่ไม้
หมดแล้วค่ะเกินงบค่ะ
จบกลับบ้านค่ะสวัสดีค่ะคลิปบ๊ายบาย
เบลบ๊ายบาย
เราต้องเพิ่มงบไหม
เบิกงบพิเศษได้ไหมคะเบิกงบพิเศษขอเงินแม่
ภารกิจนี้ ภารกิจขอเงินแม่
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย
ให้ร้อย
ให้ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณค่ะได้ครึ่งไม้
แต่ดู100เราจะได้อะไรวะ
หนูเหลือแค่ร้อยเดียวหนูพยายาม
ข้าวผัดนี่ไง
จริงปะเนี่ย เฮ้ยอ่ะนะอ่ะร้านนี้นะคะโปรโมทร้านให้เลยให้กินจริงอ่ะ แม่100ละ เข้าร้าน
100 บาทไปค่ะ
เดี๋ยวพวกเรามาดูกันนะคะว่าพวกเราจะได้อะไรบ้างค่ะ
เจเล้งซีฟู้ดเยาวราชนะคะ
นี่นะคะ เรามาดูกันว่าในเมนูนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ว้าวมีหมดกุ้งหอยปูปลา
เฮ้ยมีหมดจริง มีหมดจริง
เขาทำไข่เจียวให้นะในร้านซีฟู้ด
แม่ เฮ้ยมี lobster ด้วยอ่ะ
เฮ้ย มีอยู่100
ว้าวดู ต้มยำ prawn spicy soup จ้า
มีเนื้อปูผัดผงกะหรี่ด้วยน่า กินมาก
Oh my god ปูผัดผงกะหรี่ แม่แรงอีกแกอย่าแรงแม่
<laughs>
ถ้าใครอยากไปกินร้านอาหารอะไรอะในแก๊งเพื่อนคือจะรู้ว่านางจะรู้ร้านเยอะสุด
ปกติเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือทุกร้านที่อร่อยมันจะมีแถวใช่ไหมเราก็จะไปต่อนานสุด4 ชั่วโมงเงี้ยก็ต่อมาแล้ว
แล้วพอทานเสร็จแล้วคุ้มไหมที่รอ4 ชั่วโมง
บางร้านก็คุ้มบางร้านก็ไม่คุ้ม
แล้วพี่มีล่ามาเยาวราชล่าสุดเมื่อไหร่
จำไม่ได้เลยอ่ะไม่ค่อยได้มาเยาวราชเลยพูดจริง
เหมือนกัน
โอ้พี่หวายคือ10 ปีบวกเลยนะ
10 กว่าปีจริง เกือบน่าจะ15 ปีได้แล้วมั้ง
คือจริงๆอ่ะพี่กะโลอ่ะอยากมามากแต่ไม่เคยพามา
อ้าว ทำไมไม่ให้มาล่ะวันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะก็ไม่ได้แบบ he's not here
อ๋อลืมพิกโลไม่อยู่
ใช่แต่แบบไม่เคยมาเลยปกติก็ขี้เกียจกลายเป็นอะไรเงี้ยหรือว่าร้านหอยทอดอันนั้นที่มิล่าบอกอร่อยใช่ไหมก็สั่ง
กลับบ้าน เข้าใจ
LINE MAN มา
เนี่ยอย่างเงี้ยคือเวลามันแบบมีอะไรสะดวกสะดวกแบบนี้หนูก็เป็นเหมือนกันหนูที่เครียดออกมา
เมนูซูชิ
ตอบพร้อมกัน3 2 1
3 2 1
โอเน่
อูนิ
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
เส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอ
บอกว่า 3 2 1
เส้นเล็ก
เส้นใหญ่
<laughs> มั่ว
นี่ก็มั่ว
เส้นเล็กค่ะชอบกินเส้นเล็ก
อาหารยุโรปบ้าง
อ๋อโอเคอาหารยุโรป
ของพี่หวายนะพี่หวายชอบอะไรพี่ไม่ล่าต้องตอบ
สอง
I don't even know mine.
Me too. I'm contemplating between two.
หนึ่ง
สอง
สองสามพาส
สาม
พิซซ่าไม่กำลังคิดอยู่พิซซ่าหรือพาสต้า
ต้า
อาหารไทยของพี่หวายพร้อมนะ
อาหารไทยของหวาย
อาหารไทย 3 2 1
มาม่า
มาม่า
อุ้ย
หุย ทุกคน
ต้มยำกุ้ง
มีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านเจเล็กนะคะ
ร้านเจเล็กอย่าลืมนะคะมาอุดหนุนเยอะๆนะคะ สรุปเดี๋ยวมีคนมาแล้วบอกแม่หนูมีงบ100เหมือนกัน
มี 100
<laughs> ขอบคุณอุ้ย Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ
พี่หวายต้องถือแล้ว
มา ทุกคนดู มิล่านี้ที่ยูอยากกิน
ปูผงกะหรี่
อ๋อคุณแม่รู้ใจพวกเราอะ
โอ้ยมันเลิศมาก
อยากกินพอดี
ขอบคุณนะค
นางอยากกินนางชอบ
บ
ะ
มาก
อคืออะไร
อ่ะอันนี้นะคะเราก็มีไข่เจียวปูนะคะนุ่มๆฟูๆเลยค่ะกับซอสพริกนะคะ
แล้วก็เนื้อปูผัดผงกะหรี่นี่โอ้หอ มมาก
Oh my god
อันนี้คือเจเล็กเลยหรือเปล่าคะ
ร้าน เจ๊เล็กเลยหรือเปล่า
แม่ร้าน
อ๋อร้านคุณแม่
บ้านแฟน
อ๋อ แล้วที่นี่เปิดกี่ปีแล้วคะ เปิดกี่ปีแล้ว
ปีแล้วค่ะ
Oh my god แล้วคนแน่นคนเต็มแบบนี้ตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะ ว้าว
Oh my god ทุกคนต้องมาชิมนะคะ นี่
เลิศมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
พี่หวายไปร้านไหนคือคนตามมาแน่นแน่นอน
ใช่
แน่นอนมา อ่ะ เอาอีกไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ โอเค
เอาละ thank you
ระวังร้อนนะ
คนสวยตักให้นะคะนี่ น่ากินมาก นี่นะคะ ถ้าไม่ได้คุณแม่มาด้วยวันนี้นะคะ เราก็
หมดงบ
หมดแล้ว challenge นี้คือจบภารกิจ
จบหมดไปเลยอยู่ร้านปลาหมึกเมื่อกี้
หมด
พี่หวาย
Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ
เมนูโปรดเขาเมนูโปรดเขา
โอ้โหได้ข้าวผัดปู I love ข้าวผัดปูมาก
ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อ ร้านนี้เลิศมาก
ไม่อยากเชื่อจริงๆ
ต้องกลับมานะ
เราต้องกลับมา เฮ้ย ของโปรด งั้นขอเปิดก่อนเลย โอ๊ย อร่อย ได้เลยใช่ไหมอร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อยป่ะ
อร่อยอ่ะ คือเป็นต้มยำที่แบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะแก
อ๋อใช่
ปกติแบบมันจะแบบหวานไปหรือจืดหรือว่าแบบเค็มไปหรือไม่เปรี้ยวอะไร
ว้าว
อันนี้คือแบบรสชาติพอดีแบบ พอดีมาก เลิศ
ตอนนี้ทีมงานก็คือมองพวกเรากิน
อร่อยมากค่ะ <laughs>
ตักเลย เอาเลยเนี่ย
ไม่กินกันก่อนกินกันก่อนเลยกินกันก่อนเลย
น่ากินมาก นี่คือข้างในนี้มีปูอีกนะคะ
หรอข้างในก็เป็น
จริงเหรอ
ข้างในก็มีปู อืม อืม
ดีป่ะ ดีป่ะ เฮ้ย จริงป่ะเนี่ย Oh my god ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะ คือของโปรดหวายนะคะ มาม่านะคะ ไม่รู้พี่เขาแอบได้ยินหรือเปล่าอ่ะ
เออพี่เขารู้ได้ไงอะว่าเรา
เออทำไมเขา
เขาแอบได้ยินหรือเปล่า
ชอบ ไม่นี่ก็หนูชอบมาม่า มาม่าผัดปู
มาม่า มีปูมีปลาหมึกด้วย
ใช่ ข้าวผัดปู ไม่ แล้วคือทุกเมนูที่ออกมาคือดิฉันชอบ มิล่าชอบ เราพูดก่อนมาถึงร้านว่าอยากกิน
พูดตั้งแต่เดินมาแล้วว่าผัดผงกะหรี่
งงปะล่ะ
เออ
งงปะล่ะ Oh my god ว้าว ขอไหว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Oh my god กรี๊ดแล้วนะ ตอนนี้กรี๊ดแล้ว
ถ่ายก่อน
ถ่าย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  ข้าวผัดปูฉ่ำๆนะคะทุกคน
น่ากินมาก
เดี๋ยวจะมารีวิวแบบสดๆ ให้ทุกคนดูเลย
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ
กลิ่น smoky อ่ะ
เกียม
เกรียมๆอ่ะ ไอชอบ ฟิน วันนี้ฟิน
เฮ้ยร้านนี้อร่อยจริงอ่ะ
ร้านนี้อร่อยค่ะ แวะค่ะ ร้านนี้อร่อยมาก
เขาเป็นฝรั่งพี่หวาย
Guys, this place is the best. It's so good.
เออ
<laughs> It's so good.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ขอบคุณค่ะ แล้วเปิดเพลงเอาใจสุดฤทธิ์
เอาใจ
เปิดเพลงเอาใจสุดฤทธิ์เพลงต่อไปต้องปากดี
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไหวเดี๋ยว
ไม่
ขี้เหงา
ไหว
อยากให้จ่าย
เดี๋ยวไหว
บ้า
เต้นโชว์
ไม่ทำอ่ะ
เต้นโชว์แลกค่าอาหารมื้อนี้
เต้นโชว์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 ไหนไปเต้นเรียก
เต้นโชว์เต้นโชว์เลยเหรอ
แลกค่าอาหารหนึ่งมื้อ
ลูกค้า
บอกก็ต้องเธอเธอให้ทุกทีแล้วมันควรจะ
ทุกคนไหวค่ะ
อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ร้านนี้ดีค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก เข้ามากินได้เลยนะคะ อร่อยมากร้านนี้
โอ
ทุกคนกี่ชั่วโมงเมื่อ้กี้เรารอปลาหมึก
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเต็มค่ะ เมื่อกี้จนแบบว่าไปร้านอื่นมาแล้วไปกินมาแล้วนะคะ จะบอกว่า
งบทั้งหมดของบล็อกนี้อยู่ในถ้วยนี้นะคะ
580ฉันจะจำ
แต่ว่าเฮ้ย
ใช่
มันได้อยู่นะ มันชิ้นใหญ่นะ มันแบบเนื้อแน่นนะเนี่ยเฮ้ย
ชิ้นใหญ่มาก แล้วดูถ้วยใส่ถ้วยคือ แล้วดูใส่น้ำจิ้ม คุ้ม
มันเลิศนะแก
ถึงว่าคนยืนรอคิวเป็น1 ชั่วโมงอ่ะ
มา เราเอากลับไปกินที่บ้านไหม
ได้เอากลับไปกินดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะหวายต้องขอบคุณมิล่าสุดสวยนะคะ ที่เป็นเพื่อนคู่ซีและคู่กินกันอยู่แล้วนะคะ มากินกันด้วยกันนะคะที่ Chinatown รอบหน้าอยากให้พวกเรากินอะไรหรือทำอะไรด้วยกันอีกนะคะ
Yeah.
Comment down below นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ Bye guys.
Yeah. บ๊ายบาย